วันนี้วันที่28มกราคม2568เป็นวันที่26ข้าพเจ้านางสาวนันทพรชัยสิริขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพรปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจรรยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาาัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยคืน บทที่หนึ่งบทสดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวารสูอัตตาคัดฉันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชาสาสุนันตุสัขกขโมกขัทางสักเคกาเมจะรูเปกิริสิขะราตเตจันตาริเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตารุวนะ คานีเควะเคหะวัตถุมหิตเขตเตภุมมาจายันตุเทวาชลถาละวิสมียักขะคันทัพพระนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนังสาธะวูมีสุนันตุ ธรรมะสวนณกาโรอายมณทันตาธรรมะสวนณการอายมทันตาธรรมะสวนณกาโรอายมทันตาบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสร้างฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทสวดบทกราพระรัตนตรัย อรหังสมาสัมพุทโธภะควาพุทธังภะควันตังอภิวาทีสวาค้าโตภะคะวตาธมูธัมมังนมัส้างสุปฏิปันโนภะคะวโตาสาวกสังโฆสังคัง,คงนมามิบทที่สี่บทสวดมนาการสิทธิคถา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดใจสรณะคัมภีร์ปะทะพุทธังสรณนังขจามิธรรมังสรณนังขจามิสังฆังสรณนังขจามิทุติยัมปิ ทังสระนังขจามิทุติยัมปิธรรมังสระนังขจามิทุติยัมปิสังขังสระนังขจามิตติยัมปิพุทธังสระนังขจามิตติยัมปิธรรมังสระนังขจามิตติยัมปิสังขังสระนังขจามิบทที่หกบทสดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสระนังอัยังพุทโธมีสระนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสที่มีหุนตุสัพทานัตที่มีสรนังอัญญงธรรมูมีสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสที่มีหุนตุสัพทานัตที่มีสรนังอัญญงธรรมูมีสังคุมีสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสที่มีหุนตุสัปพทา